อีกงานหนึ่งที่จะต้องร่วมเวทีกับศิลปินเกาหลีจำนวนมาก
อ๋อ
안녕 K ARENA BANGKOK อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะนั่นน่ะนี่คนอมยิ้มเนี่ยคนอมยิ้ม
เนี่ยยิ้มยิ้มหวาน คือเอาจริงๆนะอันนี้ถือว่าเป็น moment พิเศษเพราะว่าศิลปินที่เป็นเหมือนแบบศิลปินไอดอล
ใช่ค่ะ
ของตัวเองเราจะได้เป็นในฐานะศิลปินได้ขึ้นร่วมเวทีกับเขาด้วยไงอ่ะรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก็เออเล่า moment ที่รู้ครั้งแรกก่อนอาอายทักมาในกลุ่มพี่ไม้เห็นหนูใช่ไหมเห็นเห็นพี่ก็เห็นพี่ก็เห็นใช่เหมือนแบบเหมือนด้วยความที่ที่เราก็คือตามวงนี้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เรียกว่าอะไรเป็นเป็นอะไรเออจริงๆพี่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่ได้คาดฝันเหมือนกันว่าเราจะได้มีโอกาสนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เออจะคาดตอนรู้ครั้งแรกจะร้องไห้เหมือนกันนะเพราะมันแบบเฮ้ยมันแบบ อย่างเงี้ยอยู่กับอาสองคนใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งที่เป็นโอกาสใหญ่มากๆของพวกเราค่ะ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะแล้วก็เตรียมตัวค่ะสำหรับงานนี้แล้วก็เป็นเป็นอะไรดีอ่ะยังไม่ใช่
เป็นเกียรติเหรอ
จะพูดอะไรเออใช่มันเป็นมีความรู้สึกดีดีใจค่ะ แล้วก็แบบเป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้ที่ได้มีโอกาสขึ้นไปโชว์ในงานนี้ค่ะ ก็หวังว่าเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีค่ะ ใช่เราเราก็เป็นศิลปินกลุ่มหนึ่งที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ เราเราก็จะเต็มที่กับมันให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ
เย้คิดดูดิได้เป็นแบบขึ้นเวทีเดียวกับศิลปินคนเดียวที่เราชอบอ่ะ
ความรู้สึกไงไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้เลยไหมความรู้สึกไม่ไหว
วิ
ไอทำไอเรา moment ให้พี่ฟังหน่อยรู้สึกไง
อายอายดีกว่าอายดีกว่า
ก่อนส่งสติกเกอร์ไปหาพี่ไมค์เราทำอะไรอยู่กรี๊ดไหม
คือเขาอะคุยกันมาตอนประมาณแบบช่วงเที่ยงคืนกว่าๆที่ใช่พี่กรณ์ทักมาลงกลุ่มแล้วหนูอะหลับไปแล้ว
ใช่นะอายอายอาย
อืม
หนูตื่นขึ้นมาอีกทีประมาณแบบแปดโมงเก้าโมงแล้วหนูก็เพิ่งกดเข้าไปอ่านแล้วก็รู้สึกแบบ เราต้องเดินกลับไปนอนบนเตียงแม่นแล้วหลับตาลงเผื่อตื่นขึ้นมาแล้วอันนี้ฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้ย
คือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันรู้สึกแบบ หยุดอย่าแตะอย่าแตะอย่าทัช
อืมนะโอเค
ทุกคนเรายังมีงานยังมีงานอยู่ร้องไห้ไม่ได้
อ่า
<laughs> ก็ดีใจแล้วกัน
ใช่
ดีใจดีใจแทนด้วยทั้งเจ็ดคนเลย